สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เอ๋นะคะ อรมณีจันทร์พยากรณ์นะคะ ดิฉันก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็เมื่อกี้เนี้ยดิฉันลองเอาไพ่ออราเคิลนะคะ ชุดแสงสุขนะคะ มาเปิด ไพ่ทำนายดูอะว่าไอสิ่งที่ดิฉันคิดเนี่ยมันจริงไหม ปรากฏมันก็จริง คือสิ่งที่ดิฉันคิดเนี่ยไพ่อะมันออกหมดเลย เนี่ย ไพ่มันขึ้นตามที่คิดเลยไพ่หมอผีขึ้น ได้รับเงินขึ้น แต่เดี๋ยวในท้ายที่สุดอ่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็จะโดนกรรมตามสนองนะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ คือเป็นคนจิตใจไม่ดีค่ะ มีแต่ความอิจฉาริษยา อันที่จริงอ่ะเมียหลวงเนี่ย เป็นคนไม่ดีนะ ของแบบนี้มันก็แปลกนะ บางทีอ่ะ คือบางครอบครัวเนี่ย เมียหลวงอ่ะ ดีแสนดีนะ แต่เมียน้อยเนี่ย โคตรร้ายเลย บางครอบครัวก็เมียน้อยเนี่ยดี เมียหลวงเนี่ยโคตรร้ายเลย แต่ในกรณีเนี้ยเหมือนจะร้ายพอกันอ่ะ เมียหลวงก็ ร้าย เมียน้อยก็ร้าย แล้วก็คนอื่นที่ว่าเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเนี่ย คนที่ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ด้วยอ่ะ เขาก็เดือดร้อนไปด้วย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคือผู้หญิงคนนี้เหมือนกับว่า เกลียดเมียน้อยมาก ก็เลยพยายามทำของใส่อ่ะ เหมือนผู้หญิงคนนี้พยายามทำของใส่เมียน้อย แล้วก็หมอผีเนี่ยเขาก็ได้เงินไปแล้ว คือตัวเมียน้อยเนี่ยเรียนจบสูงด้วยนะ ตัวเมียน้อยเนี่ยเรียนจบปริญญาโท แต่เป็นเวรเป็นกรรมอ่ะ ของแบบเนี้ยเขาเรียกว่าคือ คนที่ ใช้ อวิชชาเนี่ยในการทำลายศัตรูอ่ะ สุดท้ายตัวเองก็กรรมตามสนองอะนะ เพราะว่าดิฉันก็เปิดจากไพ่ดูอ่ะ ก็เนี่ย ตัวเมียหลวงก็ได้ไพ่ไม่ค่อยดีอ่ะ ได้ไพ่เนี่ยเทียนดับเลย เขาเรียกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันเป็นบาปเป็นกรรมอ่ะ ทำให้ชีวิตของตัวเองอ่ะ ชีวิตของเขากับสามีอ่ะ แทนที่ว่ามันจะเจริญก้าวหน้า มันก็ไม่เจริญก้าวหน้า แล้วก็มันจะมีปัญหาตามมาด้วย เช่นเนี่ย ขับรถไปชนเขารถพัง มีปัญหากับตำรวจ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนเป็นคนพาลสันดานหยาบอ่ะเหมือนกับว่าเกลียดเหมือนตัวผู้หญิงคนนี้นะเกลียดเมียน้อยมาก เกลียดเมียน้อยมากนะจนถึงขนาดแบบว่าป่วยทางจิตอ่ะ มีอาการป่วยทางจิตอ่ะเห็นใครก็เป็นศัตรูไปหมดเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เห็นเมียน้อยเนี่ยฐานะร่ำรวยใช่ไหมแล้วก็มีเพื่อนฝูงเยอะแล้วก็มีบริษัททางเมียหลวงอ่ะก็จ้างหมอผีเลยนะเนี่ยทางเมียหลวงอ่ะจ้างหมอผีอ่ะทำของใส่บริษัทของเมียน้อยอ่ะจะเอาให้บริษัทเนี่ยเจ๊งอ่ะอยู่ไม่ได้เลยแล้วไอ้ทางตัวหมอผีอ่ะมันก็แบบเข้าใจไหมคือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหมอผีอ่ะไอ้ตัวหมอผีอ่ะมันก็แบบส่งผีมากวนคนในบริษัทหมดเลยอ่ะเหมือนกับว่าคล้ายๆกับว่าเอาผงกระดูกผีอะไรมาโรยหน้าบริษัทแล้วก็เหมือนส่งของอะไรอ่ะมากวนหมดเลยจะให้แบบ คนในบริษัทเนี่ยอยู่ไม่ได้จะให้บริษัทเนี่ยเจ๊ง ทีเนี้ยคนในบริษัทเนี่ยที่ว่าเขาโดนของอะบางคนเขาก็ไม่รู้ตัวไงว่าโดนเพราะว่าคนคนเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีศัตรูที่ไหน ไม่ได้ไปทำอะไรใครอะแต่อยู่ดีๆก็ป่วยเข้าโรงพยาบาล ไอ้คนที่รู้ตัวก็มีนะไอ้คนที่รู้ตัวก็มี ไอ้คนที่แบบอยู่กับลูกกับเต้าเนี่ยแล้วก็เลี้ยงหมาเนี่ยที่ว่ารู้ตัวว่ามีรู้ตัวว่า มีคนทำของใส่บริษัทน่ะมี เขาก็ต้องเข้าทางวัดเนี่ย พึ่งพุทธคุณอย่างเดียวเลย ไอ้ตัวเมียน้อยเนี่ยได้ไพ่ตรงมากนะไอ้ตัวเมียน้อยเนี่ย งัดข้อกัน ไม่มีใครยอมใครอ่ะทั้งสองฝ่ายเนี่ยงัดข้อกัน แต่ตัวเมียน้อยอ่ะถือกุญแจไงตัวเมียน้อยคิดว่าตัวเขาอ่ะชนะนะก็เพราะว่าผู้ชายอ่ะเหมือนแบบรักคนเนี้ยมากกว่าเหมือนตัวเมียน้อยจะคิดว่าผู้ชายอ่ะรักเขามากกว่า แต่จริงอ่ะมันก็เป็นเหมือนเรื่องแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันมากกว่านะเหมือนผู้ชายอ่ะคล้ายๆกับว่าแบบ เออ จะรักคนที่ว่าให้เงินตัวเองอ่ะเหมือนทางฝ่ายผู้ชายก็เอาเงินจากเมียน้อยไปเหมือนกัน บทสรุปเนี่ยขึ้นชัดเลยว่าเนี่ย เอาผู้ชายแบบนี้มาเป็นผัวเนี่ยซวยตายเลยพอมีปัญหานะผู้ชายคนนี้นะพอมีปัญหาอะไรขึ้นมานะก็วิ่งไปหลบหลังแม่ตัวเองเขาเรียกว่า ปัญหาทุกอย่างเนี่ยเกิดมาจากผู้ชายคนนี้นะ ปัญหาทุกอย่างเนี่ยเกิดมาจากผู้ชายคนนี้แล้วตัวเมียน้อยเนี่ยดิฉันรู้จักด้วยคือตัวเมียน้อยเนี่ยคือการศึกษาอ่ะเขาสูงกว่าเมียหลวงแล้วก็ฐานะอะไรอ่ะรวยกว่ามันเป็นความผิดที่ไอ้คนเนี้ยก่อ เขาเรียกว่าเป็นความผิดที่ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวพอตัวเองสร้างปัญหาขึ้นมานะก็วิ่งไปหลบหลังแม่ตัวเอง แล้วก็เป็นกรรมของหมอผีด้วยที่ว่าส่งผีอ่ะมากวนเมียน้อย เมียน้อยเนี่ยเหมือนคนที่แบบเหมือนอะไรอ่ะเหมือนคนที่แบบโดนผีเข้าอ่ะวันดีคืนดีก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์อ่ะ เป็นเรื่องของผลประโยชน์นะ แต่ตัวทางเนี้ยเขาทำอ่ะก็เพราะว่าเขาอยากได้เงิน แล้วไพ่มันก็ขึ้นแล้วด้วยว่าคือตัวหมอผีอ่ะได้เงินไปแล้ว แล้วก็ตัวผู้ชายเนี่ยก็เป็นคนที่ว่านึกถึงประโยชน์ของตัวเอง ส่วนตัว ไอตัวเนี่ยตัวแม่ผัวเนี่ยกับไอตัวเมียหลวงเนี่ยเขาเรียกว่าแบบเป็นพวกแบบชอบเอาชนะ แต่สุดท้ายตัวเองก็จะโดนกรรมตามสนองนะ จะมีกรรมตามสนองเข้ามา เดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ดูนะคะ จะมาเปิดไพ่ดูนะคะว่า เวรกรรมอ่ะจะตามสนองไอ้เมียหลวงไว้เพราะว่า ไอ้ตัวเมียหลวงเนี่ยทำของใส่คนในบริษัทหลายคนแล้วก็บางคนอ่ะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยก็ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยกันเป็นตามๆกันเลย ตัวเมียหลวงเนี่ยเลวมากบอกได้เลย ไม่น่าเชื่อนะได้ไพ่ใบเดิมเลย เนี่ย เมียเนี่ย ขี่ผัวผัวกลัวเมีย คือผู้ชายคนนี้กลัวเมียมากก็เลยแบบแก้ปัญหาด้วยการไปมีเมียน้อย ผู้หญิงคนนี้จะโดนสาปแช่งนะ เหมือนกับว่าไปบนบานศาลกล่าวแล้วไม่แก้บนน่ะเหมือนสิ่งที่เขาทำอ่ะสักวันจะย้อนกลับมาหาเขาอ่ะ ทุกวันนี้จิตใจของเขาก็ไม่สงบสุขนะ เหมือนผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนรักลูกมากอะอยากให้ครอบครัวมั่นคงเพราะความที่ว่าอยากให้ครอบครัวมั่นคงตัวเองก็เลยทำของใส่หมอดูที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยแล้วก็เหมือนเขาว่าอยากจะแบบเออเป็นคนรักอิสระไงคืออยากจะให้แบบว่าครอบครัวแบบอยู่เย็นเป็นสุขมีอิสระ เนี่ย เหมือนผู้หญิงคนนี้คืออยากให้ครอบครัวตัวเองอยู่เย็นเป็นสุขไงแต่ว่าเขาทำของใส่คนที่ว่าไม่เกี่ยวข้องอะ เออ แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งอ่ะ เนี่ยกรรมอ่ะมันจะสนองเขาแต่มันอาจจะไม่ใช่ตอนเนี้ย เนี่ยได้ไพ่ใบเดิมเลยไม่น่าเชื่อ ไพ่ใบเนี้ยเหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนอ่ะเหมือนคุณเอาเงินไปฉันจะขอกำไรทองคำนะมันเหมือนแบบ เป็นเรื่องของคนที่เฮี้ยมาคุยกันอ่ะอะ เมียน้อยก็ไม่ค่อยดีเมียน้อยก็อยากจะเอาชนะเหมือนกัน ผู้ชายก็ไม่ดีผู้ชายก็อยากได้เงินจากเมียน้อยเมียน้อยก็เอาเงินมาล่อผู้ชาย แล้วก็คนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยอ่ะก็ซวย เดี๋ยวจะดูคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย เนี่ยคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็เจอผีตาม คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเห็นไหมบางคนก็โดนผีตามบางคนก็กลับไปเรียนหนังสือ บางคนก็ป่วยเข้าโรงพยาบาล กรรมจะตามสนองไอ้สองผัวเมียนรกคู่นี้เมื่อไหร่เพราะว่า เป็นคู่ที่เลวมากอะบอกได้เลยสองคนเนี้ยเลวทั้งคู่ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ดีหวงผัวมากแทนที่จะด่าผัวตัวเองนะ แทนที่ตัวเองจะด่าผัวตัวเองตัวเองไปวางแผนกับแม่ผัวทำของใส่คนไม่เกี่ยวข้อง ตัวผู้ชายก็ไม่ดีอยากจะได้เงินของคนอื่นอยากจะได้เงินของเมียน้อย ควบคุมวงการเนี่ย เหมือนกับว่าชักใยอ่ะ ชอบเอาชนะลักษณะเป็นคนชอบเอาชนะ ในท้ายที่สุดกรรมจะตามสนองอ่ะเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ จะโดนกรรมหนักนะ จะได้ไปงานศพคนที่รู้จักอ่ะอาจจะญาติเสียหรือใครเสียสักคน ส่วนคนที่เขารู้เรื่องนี้อ่ะเขาก็เข้าวัดเข้าวาเนี่ยพึ่งพุทธคุณอย่างเดียวเลยเพราะว่าคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องด้วยอ่ะเขาจะรู้แล้วไงว่า กำลังเจอคนที่อันตรายคนที่จิตใจไม่ดีแล้วก็คนคนนี้เนี่ยแหละ เป็นคนที่แบบเป็นคนไม่ดีอ่ะ ในท้ายที่สุดเขาก็จะกรรมตามสนองและกรรมหนักด้วยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความตายผู้หญิงคนนี้อาจจะป่วยหนักก็ได้นะ ส่วนคนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเขาก็เข้าวัดเข้าวาไป ก็เทวดานางฟ้ามีจริงอะค่ะเขาก็จะรู้รับรู้อยู่ว่าเนี่ยเรื่องเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดูแลอะค่ะ มาดูจุดจบของเมียจุดจบของเมียน้อยดีกว่าจะเป็นยังไงจุดจบของเมียน้อย เมียน้อย สงสัยได้ขึ้นศาลกันแน่ๆเลยอะ เมียน้อยจะได้รับเกียรติบัตรนะยกย่อง เมียน้อยเนี่ยอาจจะได้ประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนอะ อันเนี้ยเหมือนตัดสินใจไม่ถูกอะ เมียน้อยลักษณะเหมือนแบบตัดสินใจไม่ถูกจะเอายังไงดี แต่ใบเนี้ยดีจะมีชื่อเสียงในสายงานอะเขาเรียกว่าวิชาการความรู้ได้รับการยกย่อง อนาคตของเมียหลวง ลูกเขาอาจจะไม่สบายนะ ก็เป็นคนรักครอบครัวมากอยากให้ครอบครัวตัวเองมั่นคงก็ทำของใส่หมอดูซะเลยก็บอกแล้วแบบว่ามันเป็นโรคจิตไงแบบผู้หญิงคนนี้มันเป็นอาการทางจิตอ่ะ พอตัวเองทำของใส่คนนี้มากๆเข้าอ่ะผีมันก็มาเกาะไปไปมาๆเนี่ยผัวเมียคู่เนี้ยก็จะเนี่ยไพ่มันขึ้นแล้วนะว่าในอนาคตนะผัวเมียคู่เนี้ยไม่มีความสุขหรอกเพราะอะไรเพราะว่า ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนไม่ดี อยากได้เงินของคนอื่นแล้วก็ไปหลอกผู้หญิงไปได้เขาด้วยตัวเมียก็ไม่ดีผู้ชายก็ไม่ดีเนี่ยเขาเรียกมันเป็นกรรมตามสนองอะ ความผิดอะมันเป็นที่ผู้ชายอะไม่ดี ไปหลอกเขาด้วย แล้วตัวผู้หญิงก็เหมือนแบบเป็นคนที่แบบสติไม่ค่อยดีอะเป็นพวกประสาทอะ สุดท้ายกรรมก็จะตามสนองผัวเมียคู่นี้แหละ เพราะเท่าที่ดิฉันจับตาดูอยู่อ่ะก็ดิฉันมองว่าตัวครอบครัวเนี้ยไม่มีความสุขนะ เขาจะมีความสุขได้ยังไงในเมื่อเขาคิดร้ายกับคนอื่น คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยอ่ะก็ไปรังแกเขาอ่ะ กฎแห่งกรรมอ่ะมันมีจริงมันไม่มีใครปิดฟ้าด้วยไม่มีใครปิดฟ้าด้วยฝ่ามือมิดอ่ะยังไงอ่ะกรรมก็ต้องตามสนองอยู่ดีเพราะว่าคนอื่นที่ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะเขาก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลกันหมดสาเหตุมันเป็นเพราะว่าความเลวของผัวเมียคู่เนี้ย คือผัวเมียคู่เนี้ยเป็นคนจิตใจไม่ดีอ่ะแล้วเขาก็ทำไม่ดีกับคนอื่นแล้วตรงนี้แหละมันดิฉันเชื่อว่ากรรมอ่ะจะต้องตามสนองเขาแน่นอน